อยู่กันอีกแล้วพบกันอีกแล้วนะคะกับในรายการ New Squishy Channel คือวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เรา ไปซื้อมาจากสำเพ็งนครนะคะ ค่ะก็เราเพิ่งทำคลิปเป็นคลิปแรกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ก็ ไปดูชิ้นแรกเลยค่ะค่ะชิ้นแรกค่ะก็จะเป็นเอแคร์ราดเม็ดสีนะคะ อันนี้คือไม่เกี่ยวนะแพ็กเกจมันหลุดหายไป ไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น ขนมปังราดซอสสีแดงนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทราดซอสช็อกโกแลตนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะเย่ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นคาบิบาราซันคัพเค้กนะคะ มีแท็ก มีโปรเชนด้วยนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นโดรายากิ แมวจี้นะคะเป็น sweet toy ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น กล้วย sweet toy นะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะเย่ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น ขนมปังราดซอสสีเหลืองแพ็กเกจหายไปนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นอีโมจิบันสีเขียวแลบลิ้นนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นขนมปังปากจูสีชมพูนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นแครกเกอร์นะคะ บิสกิตแครกเกอร์ แครกเกอร์ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นบันดอกไม้นะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ เย้ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น ขนมปังขอบสีน้ำตาลหน้ายิ้มนะคะ แป๊บหนึ่ง ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทปากจิ๋วสีน้ำตาล ไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น กูเดธามะบัน จิ้มนี่ไม่สโลนะ ไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นอีโมจิบันอีกอันนึงนะคะจะเป็นร้องไห้ตำหนิเริ่มขึ้นแล้วนะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับสกุชชี่ที่ซื้อมาจากสำเพ็งนครนะคะถ้าเกิดชอบอย่าลืมไลค์กด Subscribe ให้ Channel New Squishy ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ